สวัสดีครับกลับมาแล้วกับ Bacon JameCo Channel ผมซึ่งวันนี้เจมกลับมาเล่น Baldum สายเผานะครับผมเรียกสาย burn เนี่ย Baldum สาย burn ล้มทั้งยืน คนละ burn กัน ก็จะเป็นสาย burn เลือดนะผมที่เคยเล่นมาแล้วจาก EP ที่แล้วแต่ไม่ได้ออกอาโกนี่รอบนี้ก็จะออกอาโกนี่นะคือมันจะมีพลังแฝงหน่อไม้นะผมก็คือลดเลือดเป็นเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ skill ของ Baldum skill 2แล้วก็ขวานไฟปกติเขาจะเอาไป offlane กันมันจะออกเป็นทางด้านของเกาะไฟ แต่นี่เราเอามาป่าก็จะออกเป็นทางด้านขวานไฟแล้วก็อีกอันก็เป็นอาโกนี่ครับผมก็ประมาณนี้นะนี่ผมก็จะเป็น skin นี้นะนี่กดเข้ามาที่อันนี้แล้วนี่อันแรกสุดเลยคลิกเข้าไปแล้วก็ไปกดรับของขวัญเนี่ยกดแล้วก็จะได้เลยแล้วกดแลกของขวัญจริงๆมันมีหลาย skin เยอะมากเลยครับผมแล้วแต่เราจะเลือกนะแต่อันนี้เจมก็เลือก Baldum มาก็เดี๋ยวเจมจะแนะนำ rune พลังแฝงและ item คร่าวๆนะผมมาที่ทางด้านของ item เลยครับผม item ก็จะออกเป็นทางด้านของป่าเล็กรองเท้าแล้วก็ขึ้นทางด้านของป่าเลเวล2แล้วก็กลับมาออกรองเท้ากันซีซีแล้วก็ออกขวานไฟเลยเพราะว่าเอามาช่วยฟาร์มนะผมจะได้ฟาร์มไวๆพอได้ขวานไฟเสร็จอะเราจะออกทางด้านของ Frost Cape เป็นชิ้นแรกเลยนะพอ Frost Cape เนี่ยมันทำให้อีกฝั่งหนึ่ง slow ตัวที่หนียากๆถ้าโดนงัดทีเดียวก็คือหนีไม่ได้เลยก็จะโดนเผาต่อเรื่อยๆจนตายนะผมชิ้นต่อไปต่อจากทางด้าน slow ก็จะเป็นทางด้านของอาโกนี่เลยก็ burn เลือดเป็นเปอร์เซ็นต์อีกครับผมเป็นเวทนะ burn เลือดเป็นเวทเป็นเปอร์เซ็นต์พอออกอาโกนี่เสร็จถ้าเจอตัวตีเยอะให้ออก Shield of the Lost แต่ถ้าเจอ mage เยอะให้ออกทอยนะผมชิ้นสุดท้ายแนะนำให้ออกเป็นทางด้านของ Rock Shield นะผมพอเรา กด Rock Shield เสร็จแล้วขายซื้อเกิดซื้ออะไรสามารถเวียนได้เยอะมากๆเลยผมก็ประมาณนี้สำหรับ item นะก็อยากหลักๆก็คืออยากได้ burn เลือดก่อนก็ชิ้นต่อไปแล้วแต่จะออกก็ได้นะผมหรือจะออกตามเจมก็ได้เด้อส่วน rune ก็จะใส่เป็นทางของ Golden ครับผม Assassinate แล้วก็ Dragon หรือว่าถ้าอยากได้แรงเลยก็ให้ใส่เป็นเจาะร้อยไปได้เลยผมแต่ว่าอันนี้เจมก็เอามาถึกนิดนึงให้ได้เลือดกับเกาะหน่อยนะเลยใส่ Golden มาส่วนพลังแฝงก็จะเป็นทางด้านของ3เขียวครับผมอันแรกก็จะเป็นท่าออกจากพุ่มไปจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผมอันที่2ก็จะเป็นท่าฆ่า creep จะได้เลือด100 stack ครับผมอันที่3ก็เป็นหน่อไม้ burn เลือดเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดส่วนพลังแฝงรองก็จะให้แล้วแต่คนชอบนะจะเจมจะใส่ทางด้านของโอฟกับ Gunslinger นะผมก็ประมาณนี้ผมสำหรับ rune พลังแฝงและ item นะเกมนี้นะเจมจะให้จับตาดูทางด้านของยอนกับอารัมให้ดีเลยคือเจมกด3แล้วไปเจออีก2คือแบบไอ้เหี้ย rank 4-50 ดาวอ่ะดูมันเล่นกันนะเดี๋ยวทุกคนไปจับตาดูเลยนะผมแต่ก่อนที่จะรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของเจมด้วยผมตอนนี้จะกลับมาดีดเหมือนเดิมนะ <laughs> เราไปชมคลิปกันเลยครับผม
Arena of Valor.
Welcome to Arena of
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
Valor มากับอะไรกับทางด้านของเบาดัม
Prepare to engage.
สาย burn เลือดอะ
I roam wherever I please.
สาย burn ลมทั้งยืนนะอันนี้
Keep an eye on our Sage Golem.
I am never alone.
Rally!
ยีน่าซับ แปลกๆนะ
These plains will once again be ours.
ห้ามนะ
Well fought!
แล้วไม่ยอนมัน อะไร อันนี้แรงประมาณ 40-50 ดาวนะผม เฮ้ยแล้วยอนมึงไม่เข้าเลนมึงเหรอวะมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย ฮัลโหลน้องเบ้า
I do not bow to time.
เฮ้ย คืออะไรอ่ะ สายเฮียเนี่ยยอนฮัลโหลเพื่อน
Pay attention on the enemy lane.
An enemy has been defeated.
หลงเลนเหรอหรือว่าไงหลงเลน
Our Sage Golem, our Might Golem has not respawned.
I roam wherever I please.
Dragon and Slayer have appeared.
An enemy has been defeated.
Retreat!
ยอนมันวิ่งมั่วหมดเลยดูดิ แล้วอารามอยู่ offlane ยอนวิ่งเป็นไอ้นี่เลย เล่นอะไรเนี่ยเฮ้ย
Rally! Keep an eye on the tower.
เฮ้ยเชี่ย
Keep an eye on Slayer.
ฮัลโหล
You have been defeated.
อารามยืนเป็นเล carry เลยเฮียยอนวิ่งแก๊งฮัลโหล เฮีย โอ้โหเหลือเชื่อ
Bloodbath. Double kill.
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
จับ
You have defeated an enemy. Legendary.
อะไรวะเนี่ยเหี้ยใส่กันไม่หยุดเลยน้องๆ
These plains
Your team has destroyed a tower.
will once again be ours.
Rally! Keep an eye on
Ultimate.
Fire!
I roam wherever I please.
Rally! Dragon has been defeated.
Burns bright forever. Under pressure!
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
สวยโอ้โหเชี่ยระเบิดโคตรแรงเลย
An enemy has been defeated.
assist ล้วนเจม โค
Your tower has been destroyed.
Our tower is
และ ไอสองคนนั้นทิ้งป้อมล่างมาโอ้โหเหลือเชื่อ ไอยอนกับไอ
These plains will once again be ours.
อารัม ยอนกับอารัมไหวปะวะเพื่อน
Dragon and Slayer have evolved. Clear minions in Dragon Lane. Attack! Clear minions in Dragon Lane.
Onslaught.
เฮ้ยแล้วข้างบนน่ะเพื่อน
Advance on the enemy. On my way.
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยเฮียมึงวิ่งกันมั่วเลยฮัลโหลเอ้ยมึงกันจากป้อมมึงดียอนกับอารัมมาโหลโอ้โหไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยเหลือเชื่อกับแม่งเลยสองคนน่ะ
Your tower has been destroyed.
Keep an eye on
I do not
เชี่ยอะไรกันเนี่ย
Abyssal Dragon.
bow to time.
โอ้โห แพ้เพราะอีกฝั่ง free farm
I roam wherever I please.
Bloodbath.
Yes! Attack! Spirit, it soars!
An enemy has been defeated.
Warrior's soul burns bright forever.
An ally has been defeated.
แล้วแม่งก็ไปตายกันสองคน ไว้อย่างนั้นแหละ
An enemy has been defeated.
ให้ทำป้อมละ
Nice assisting. Holy Dragon has been defeated. Retreat!
Double kill. Shut down.
Retreat!
I am never alone.
Dominating.
Pound it to dust!
Not so fast.
I do not bow to time.
An enemy has been defeated.
Ultimate is ready.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ไปหมดเพื่อน
An ally has been defeated. Enemy double kill.
สวย เฮ้ยเชี่ยศาสตร์เยลโล่ของจริง
Ultimate.
เจมขังไม่โดนได้ไงอะถ้าเจมขังโดนหมดคือจบเลยนะไอกองเมื่อกี้ โอ้โหแต่เจมขังไม่โดนกดโอฟไม่เจมนึกว่ามันจะขังโดน3เจมเลยไม่ได้กด
Double kill.
โอฟ
Your team has destroyed a tower.
โอ้
Rally for a team fight.
Ace.
Dark Slayer has been defeated.
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เฮ้ย โดนกูอีกเหรอ
You have defeated an enemy.
Dominating. Your team has destroyed a tower.
ไม่มีคลิปเพื่อน
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Victory!
ตอนนี้ถ้าเอา Baldum มันก็โหดนะแล้วก็มีน้องเล่นดีด้วยยีน่าไอ้เชี่ยแต่ไอ้ สองตัวบ้านะเชี่ย เกินไปหมุยมันเดินตั้งแต่อะ มาถึงยอนอยู่ตั้งแต่บน วิ่งกลางก่อนวิ่งกลางไปบนแล้วกลับมากลางแล้วก็เล่นกลางแป๊บหนึ่งก็กลับไปล่างคือ wave ล่างเสียไป3 wave คือมันไม่รู้เหรอว่ามันต้องไปเลนไหนเนี่ย เชี่ยเกินไปหมุยอ่ะ ก็เมื่อกี้เห็นบาแรงก็ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วผมนี่ก็จบลงไปแล้ว damage ก็ค่อนข้าง <laughs> เหลือเชื่อเลยก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ Baldum ป่าสาย burn โอ้โห ก็ประมาณนี้ครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe และกดกระดิ่งในช่องของเจมด้วยนะครับผมถ้าใครอยากเห็นเจมเล่นตัวอะไรสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะโอ้วันนี้ก็ต้องขอตัวพักเลยอันนี้น่าจะพักเลยปวดหัวเลยช่าเจอ2ตัวบาทโอ้โหแม่งวิ่งกันแบบ What are you doing มันทำอะไรอ่ะไอยอนอ่ะนี่40-50 ดาวเลยนะเฮ้ย เราเจอกันนะครับ